ในเรื่องดังต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่ง เด็กกลุ่มหนึ่งได้อยู่บนหน้าผาสีดำ เขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เขาก็เลยที่จะลองโดดลงไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็สุดท้ายก็เหลือคนนี้คนเดียวแล้วเขาก็ลงไป ปรากฏว่าเป็นฉากดำอันมืดมิดและร่วงลงมาอย่างไร้จุดหมาย ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเด็กเหล่านี้ทำไปเพื่ออะไร จุดประสงค์เขาคืออะไร และสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรกันแน่ เขาได้ตกกันอย่างช้าๆช้าๆเหมือนภาพ slow motion ที่ลดลงเหลือแค่ 50% โดยที่ไม่รู้เหตุผลว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่เขารู้สึกได้ว่า เขามีความผ่อนคลาย มีความสบาย มีความสุนทรีในการล่องลอยอยู่ที่อาณาจักรแห่งนี้ ทุกอย่างเป็นสีดำหมด เขาไม่สนหรอก เพราะตัวเขาสีขาวมากพอที่จะเห็นตัวตนของคนอื่นกัน และคนสุดท้ายที่ร่วงมาก็จะร่วงช้าลงมานิดหน่อย มีการตีลังกาเล็กน้อย นิดหน่อย ไม่น่าจะนิดแหละ ลงมาเหอะ <coughs> ปุ๊บ หล่นลงมาที่แห่งหนึ่ง เป็นที่ที่สีขาวโพลน ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เด็กน้อยคนนี้ได้ตื่นขึ้นมา พบกับว่ามีเพื่อนวิ่งมาหาเขาหนึ่งคน เขาจะทักทายแบบไหนดีนะ
Hello.
สวัสดี ฮัลโหล เด็กคนนี้ทำมาแล้วก็ต่อย
Hi.
สวัสดี เด็กน้อยคนนี้ตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งจำไว้แล้วว่าคนไหนที่หล่นลงมา
This way.
เขาบอกว่าไปทางนี้สิ แล้วเขาเจอหลุมดำอีกอันหนึ่ง เขามองมัน แล้วก็โดดลงไปไปที่ตรงนี้อีกรอบ หนึ่ง
This way.
ทางนี้ไง ไม่ไปหรอก
No, that way.
ไม่ทางนี้ต่างหากล่ะ สองคนเดินทางมานี่พร้อมกับเพื่อนฝูง จ้องมองดิว่าหลุมดำนี่คืออะไร แล้วก็โดดลงไป5คนเลย ทีนี้มีเส้นทางเกิดใหม่ขึ้นมา ทำให้เรา สามารถสำรวจอะไรได้อีกเยอะเลย เป็นเส้นทางที่สว่างมาก และเด็กน้อย5คนกำลังไหลลงจากเส้นทางนี้เหมือนลำไส้ที่กำลังย่อยอาหาร และออกมาจากรูทวาร ค่อยๆไหลมา ค่อยๆไหลมา แล้ว4คนที่เหลือหายไปไหนเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เด็กน้อยคนนี้ค่อยๆไหลมาตามลำไส้ที่เห็นอันนี้ จนถึงสุดทางตรงนี้ แล้วก็ไหลออกลงไป ไปสู่โลกกว้างที่ใหม่ เด็กน้อยโผล่มาจากท้องฟ้า พบกับอีก6คนที่นอนเดี้ยงอยู่ตรงนี้ เขาค่อยตื่นขึ้นมา แล้ววิ่งหนีไป เด็กคนที่2 คนที่3 คนที่4 คนที่5 คนที่6 คนที่7 คนที่8 ก็ลุก แล้วก็วิ่งไปตามทิศทางที่แตกต่างกันออกไป คนสุดท้ายวิ่งมาแล้วหล่นลงมาแล้วหล่นลงมาเรื่อยๆคนตามกันมาเรื่อยๆทุกคนต่างวิ่งทางที่ไม่เหมือนกันสักทางเลย ก็ไม่มีทิศทางเหมือนกันว่า รู้จะไปไหนกันทุกคนต่างมารวมจุดเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะวิ่งไปทางไหนเขาก็จะกลับมาทางเดียวกันนั่นคือหลุมแห่งความว่างเปล่าที่มีแต่สีดำ ไม่ทราบว่าจะนำทางไปสู่ทางใดบ้าง ก็คงเหมือนเดิมครับ เด็กกลุ่มนี้เขาก็ โดดลงไปอย่างไร้จุดหมายและอยากลองว่าข้างในนั้นมันมีอะไรบ้าง กลับมาที่กลุ่มนี้นะครับมีการชี้ซ้ายและชี้ ขวา
This way.
ทางนั้นต่างหากล่ะด้านขวา
No.
ไม่
That way.
ด้านซ้ายต่างหาก เธอมันบ้า
Agreed.
ฉันเห็นด้วย
No.
ไม่ ทางนี้ต่างหากล่ะมีความสับสนกันใน
This way.
กลุ่มใช่ทางนี้แหละ
This way. Yes.
ใช่
Agreed.
ทางนี้แหละเห็นด้วย
No.
ไม่ทางนู้น
That way.
No, this way.
ทางนี้แหละด้านขวาด้าน
No,
ซ้ายต่างหาก
that way.
Yes.
ด้านซ้ายด้านขวา
No, this way.
No.
ด้าน ซ้าย
That way. No.
คนนี้เปลี่ยนใจไป ด้านขวาแทน
This way.
Yes.
ใช่ด้านขวา
Agreed.
ด้านขวา ไป
This way.
ทุกคนไปด้านขวากัน มาที่หลุมด้านขวานะครับ เป็นเส้นทางที่นำต่อไปโดยที่มีคนโดดลงมาเยอะขึ้น โอ้มากันเต็มเลย วิ่งลงกันเต็มเลยวิ่งลงกันเต็มเลย ผู้คนต่าง ตามเด็กกลุ่มนั้นมาเพราะว่าน่าจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นแน่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ยังไม่สนใจ เป็นจำนวนไม่น้อยที่กระโดดลงตามหลุมนี้ไปโดยที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายมันคืออะไร แต่สักพักหนึ่งก็จะมีคนแตกกลุ่มออกมาอยู่ดีไม่ใช่ทุกคนที่สามารถลงหลุมนี้ได้และ ไม่สามารถไปทางอื่นต่อได้เขาเลยวิ่งลงมา แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดล่ะ นั่นสิเมื่อไหร่มันจะหยุด นี่ไงหยุดแล้วเขาวิ่งกันไปทางอื่นแล้วเด็กพวกนี้คิดอะไรของเขากันอยู่ มีเด็กสองกลุ่มวิ่งสวนกันมา ด้านซ้ายเป็นชุดความคิดหนึ่งส่วนด้านขวาเป็นอีกชุดความคิดหนึ่งต่างคนต่างเชื่อในความมั่นของตัวเอง และมีบางกลุ่มที่มีการสับเปลี่ยนกันบ้างเนื่องจากการเจริญเติบโตที่มีความคิดเปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เขาแลกเปลี่ยนกันแบบตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมาคิดว่าอันไหนดีก็ไปคิดว่าอันไหนไม่ดีก็หนีออกมา สุดท้ายก็จะมีชุดความคิดกลุ่มหนึ่งที่สามารถยอมรับได้และทำให้คนหมู่มากนั้นยอมรับคนก็เลยวิ่งไปจนเหลือคนสุดท้ายเขาลังเลมากที่ว่าชุดความคิดนี้มัน work หรือเปล่าเขาเลยวิ่งตามไปโดยที่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ กลับไปที่หลุมนี้นะ ไอชุดความคิดเนี้ยต้องโดดหลุมนี้ไปถึงจะใช่ แต่คนก็ยังไม่กล้าที่จะลงพอเพราะว่าเขาไม่ได้มีความรู้หรือประสบการณ์มากพอที่จะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่จะ โดดลงไปอย่างไม่ลังเล มาสู่ท้องทะเลอันมืดมิด มีจุดๆเต็มไปหมดน่าจะเป็นปลาสักชนิดหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งลงมาว่ายน้ำตามกระแสน้ำลงมาเรื่อยๆเผื่อค้นพบเจออะไรบางอย่าง นั่นไงรูทางแสงสว่าง พบกับลำไส้อีกรอบหนึ่งไหลมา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 เรื่อยๆไหลมา พบอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งมาจากอีกทิศหลายทิศทางหลายคนก็ค่อยไหลมาเรื่อยๆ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  ไหลลงมาเรื่อยๆแม้ว่าทุกคนจะมาต่างจากที่จากถิ่นกันหรือความเห็นต่างกันแต่สุดท้ายปลายทางก็ออกมาทางเดียวกันค่อยๆไหลไปไหลไป มีคนจำนวนมากที่จะไหลตามลำไส้นี้ไป พอรู้สึกว่าเอ๊ะ เราทำตาม เพื่อนคนนี้มันน่าจะ work นะเขาก็เลยไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายที่ออกยากนิดหน่อย ออกทางหลอกเดิมทางลับเดิมผลลัพธ์แบบเดิมๆโผล่มาจากท้องฟ้าเดิมๆหล่นลงมา ทีนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวแหละเขามากับเพื่อนหลายๆคนเลยแหละ นี่ลงมา คนสุดท้ายหรือเปล่า มาแล้ว ฉันอยู่ไหนนะ มีคนมาจ้องโตเขาโอ้มารวมตัวกันหมดเลยทีนี้คนมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลย เขามาทำอะไรกัน เขามาทำอะไรกัน เขามาทำอะไรกันสงสัยมาก ยืนจนใกล้ที่จะเต็มจอแล้ว จุดประสงค์ของการทำแบบนี้คืออะไรกันนะ มีคนกลุ่มหนึ่งปรบมือ ปรบมือ ปรบมือปรบมือ แต่ แพทเทิร์นในการปรบนั้น มันดูประหลาดเหลือเกิน คนปรบมือกันมากขึ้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 นเสียงดังมากขึ้นดีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเป็นแพทเทิร์นมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นจะเป็นแนวตั้งแนวซ้ายแนวขวาเฉียงยังไงก็ตามก็เป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งปรบมือเท่านั้น ทีนี้ทุกคนต่างยกมือมาพร้อมกันนะตั้งแต่ขวามาซ้าย ครึ่งหนึ่งตบมือพร้อมกันอย่างนี้ ถ้าสมมติเป็นทุกคนจริงๆล่ะ ลองดูสิ ยกมือมายกมือพร้อมกันนะ พร้อมกัน อีกนิดนึงมา3 2 1ว้าวปรบมือกันเป็นเว็บสวยงามมาก ทุกคน เห็นเด็กคน หนึ่งชี้ เด็กคนหนึ่งอยู่
I won't do it.
ฉันไม่ทำหรอก
I won't do it. You do it.
นายทำสิ นายนั่นแหละเป็นคนทำเห็นด้วย
No, you do it.
ไม่นายคนทำนั่นแหละ
No,
ไม่นายนั่นแหละ
you.
เด็กพวกนี้ก็เถียงกันไปเรื่อยๆนะครับก็มีคนเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยใช่นายนั่น
You.
No, you.
แหละ นายต่างหากล่ะ
No, you.
ไม่ ทำไมไม่เอาฉันไม่ทำ
No, you. No, you.
นาย
No.
เด็กก็โบยกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโบยกัน
You. No. No.
No,
ไปเรื่อยๆโบยกันไปเรื่อยๆ
no,
No.
you.
โดยที่ไม่รู้ว่า
You.
No,
No.
สุดจะจบอยู่ที่ใคร
no,
No.
you.
You. You.
No, you.
No. You.
สุดท้ายผลลัพธ์อยู่ที่เด็กคนกลางที่เคยถามไว้แล้วว่าเป็นใคร
Yes, you.
คือเขาไม่ทำ
All right.
โอเคฉันทำก็ได้เพราะถูกบังคับ เด็กน้อยได้วิ่ง ได้ว่ายน้ำอยู่ที่กลางทะเลมหาสมุทรสีดำมืดมิดอีกรอบครับ แมงกะพรุนทะเลที่ดูไม่มีพิษภัยเท่าไหร่ เขาดำน้ำลงไปเรื่อยๆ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  ไปเรื่อยๆ จนไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าเขาจะไปที่ไหน เขาจะไปไหนอย่างไรก็ไม่สน สนแค่ว่าเขาแค่ว่ายก็พอ และมีไอเดียที่ว่าเอ๊ะไปทางขวาหน่อย ไปทางซ้ายหน่อย หรือว่าลองว่ายสวนกระแสดู แน่นอนครับผู้คนนั้น ได้ว่ายน้ำลงตามกระแสหลัก แต่เขาคนนี้ก็ว่ายทวนกระแส ซึ่งมีคนมากมายก็ยังคงตามกระแสนี้อยู่ แต่เขาเลือกที่จะว่ายขึ้นไปเพื่อสวนกระแส แม้มันจะหนักมากหรือจะมีคนต่อต้าน มีแรงต้านมากแค่ไหน เขาก็ยังคงว่ายต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ไม่มีอันเหน็ดเหนื่อย แม้ว่าจิตใจจะเหนื่อยก็ตาม เขาว่ายขึ้นไปบนสุดเลย โผล่ที่ใดที่หนึ่ง ทะเลสาบสีดำนี้ช่างมืดมิดเหลือเกิน ลุกขึ้นมา มีเสียงเพลงมา มีเสียงเพลง มีคนโผล่มาเรื่อยๆ ทุกคนต่างร้องเพลงกัน มากเรื่อยๆ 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 จำนวนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เสียงประสานมากขึ้นเรื่อยๆ มีหลายโน้ตมากขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้น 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 เพิ่มขึ้นสิ เพิ่ม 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 คนเยอะขึ้น ร้องกับเพลงเป็นหมู่คณะมากขึ้น เป็นทำนองมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ก้องกังวานมากขึ้น เสียงดังมากขึ้น และอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนมากขึ้น เริ่มมาเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นเสียงอันสดไพเราะ และจังหวะตบมือกันที่มาแบบแพทเทิร์นแบบนี้ ถ้าเขาได้ปรบมือกันอีกรอบหนึ่งล่ะ มันน่าจะสนุกน่าดูเลย มันต้องเป็นอะไรที่ มีระเบียบและสวยงาม beautiful มาก นะฮะ ต่อมาปรบมือ โอเค คนกลุ่มนี้ก็ออกดำน้ำกันไปเฉยเลย เราไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าเขาทำไปทำไมนะ กลับไปที่ทะเลสาบอันมืดอีกรอบหนึ่ง ว่ายน้ำตามกระแสลงมา ตามกระแสลงมา ตามกระแสลงมา เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆเจอทางออกแล้วนี่ เจอทางออกแล้ว แต่ก็มีคนหลงอยู่นิดหน่อยนะ ก็ นี่ เข้าไปหลุมเลย เข้าไป ค่อยๆแทรกเข้าไป ค่อยๆแทรกเข้าไป ปึ๊บ นี่ทีละคน ทีละคน อาจจะดูขรุขระบ้าง อาจจะช้าบ้าง แต่จุดหมายคือจุดหมายเดียวกัน ทุกคนไปสุดทางในจุดเดียวกัน ตรงนี้อาจจะช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไร มาที่ลำไส้อีกรอบหนึ่ง ไหลตามลำไส้อีกแล้ว มาฮะ มาเลย มาเรื่อยๆ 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 ไหลมา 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 พบทางแยกสามทาง ปลายทางอาจจะต่างกันหรืออาจจะมีจุดจบเดียวกันก็ได้ใครจะไปรู้คนนี้อาจจะแยกมาด้านขวา คนนี้อาจจะแยกไปตรงกลางหรือคนนี้อาจจะแยกไปด้านซ้ายใครจะไปรู้แล้วว่าอนาคตของเราจะเจออะไรบ้าง จะมีความสุขหรือความทุกข์หรือเปล่าจะมีปรัชญาอะไรที่เราสามารถเอามาใช้ในชีวิตได้หรือเปล่าจะมีอาหารอะไรอร่อยอยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะหรือว่าจะ มีทรัพย์สินเงินทองในอนาคตหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจคนสุดท้ายมา ก็มาทางนี้เหมือนกัน ทางออกเดียวกันแฮะ ประหลาดมาก แต่ว่าคราวนี้เขามาคนเดียว ดึงมันออกมาปึ๊บเจอผู้คน เขารู้สึกตกใจมาก คนกลุ่มนี้คนนี้มันมาจากข้างบนเนี่ยมันดูประหลาดมากเลยอ่ะเอ้ย แปลกนะคนนี้เอ๊ะทำไมอ่ะ ไปหาเขาหน่อยสิเอ้า ทุกคนต่างวิ่งหนีเราแล้วก็วิ่งตามกัน ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็ตามทุกคนก็ต่างจะวิ่งหนีเราแล้วก็มีคนวิ่งตามแบบหลังๆด้านหลังโดยที่ก็ระวังตัวอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะทำไมนะผู้คนพวกนี้ถึงวิ่งหนีเราไม่เข้าใจเรา ทำไมเราดูเป็นตัวประหลาดในสังคมหมู่มาก ฉันออกไปจากที่นี่ดีกว่ามันไม่ใช่ที่ของฉัน พบกับหลุมอีกรอบหนึ่ง เขาวิ่งมาที่หลุมนี้ นั่งลงพักเหนื่อยแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินรู้สึกว่าฉันไม่ใช่ที่รักของใครรู้สึกว่าสังคมที่ฉันอยู่ไม่น่าใช่ แต่เราก็บังคับให้เขาลงไปไหนก็ได้กลับไปหาสังคมเดิมไป แต่สุดท้ายเองเขาก็วิ่งกลับมาที่เดิมเพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้อยู่ดี เขาไม่เข้ากับใครไม่ได้เลย เขาเลยดิ่งๆที่คนเดียวดีกว่าลวงเร็วมาก ปรบมือไหม เขาจะปรบมือไหมมา pattern อีกรอบหนึ่ง pattern นี้มันต้องเป็นจังหวะที่กังวานและสวยงามมากๆมาลองดู เริ่ม ว้าว เป็นวงกลมสวยงามมาก โอเค คนฝั่งซ้ายทำไงต่อ เป็น pattern กันอีกรอบหนึ่ง3 2 1ลุย นี่แน่ ปรบมือมาด้านขวาบ้างค่อยๆไล่มาสวยงาม เขาคิดว่าสิ่งที่ทำนี้มันดีคนเลยทำตามไงล่ะ เรามายกกันอีกรอบนึงนะครับเพื่อความพร้อมเพรียงกันไม่ว่าท่านจะเป็นใครหรือยังไงเราก็ต้องทำอะไรมันพร้อมกันนะ เพื่อความสวยงามของภาพรวมเราต้องทำเพื่อส่วนรวมนะ ปรบมือไปด้านขวาเพื่อส่งสารไปด้านขวาให้ปรบมืออีกรอบนึง หรือเปล่าใช่เลย มาด้านขวาสุดแล้วนะ มาเราทวนอีกรอบนึงว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้องมันถูกต้องเสมอ มาปรบมือ ทุกคนต่างชี้ไปด้านซ้ายกัน
No, that way.
ไม่ ทางนี้ต่างหากล่ะ
That way.
ทางนั้นล่ะด้านขวา
No, this way.
ไม่ด้านซ้ายต่างหากล่ะเริ่มสับสนตัว เอง
No, that way.
ทางนู้น
That way. Yes.
ขวา
Agreed.
ยินด้วยเห็นด้วยนะ
No, this way.
อ้าว
This way.
Agreed.
ต่างนี้อ้าว
Yes.
อ้าวเริ่มมีการสับสนตัวเอง
Agreed.
No, that way.
ทางนู้นต่างหาก ล่ะด้าน
That way.
Yes.
ขวาทุกคนต่าง
Agreed. Yes.
Agreed.
That
Agreed.
Yes.
ยินดีว่าจะไปด้านขวากัน
No, this way.
อ้าวเปลี่ยนใจอีกแล้ว
All right,
โอเคไปทาง นี้ก็ได้
that way.
ดูเรื่องมากร่างเด็กคนนี้ โอเค ทุกคนตอนนี้กำลังวิ่งไปด้านขวา วิ่งไปด้านขวาทุกคนเลย นี่วิ่งกันแบบตุบตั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 บตับ เหมือนรู้เป้าหมายกำลังจะไปไหนและต้องการอะไร ทุกคนคิดว่าสิ่งนี้มันดีที่สุดสำหรับฉัน เป็นสิ่งที่ฉันคู่ควรได้ เป็นสิ่งที่ฉันควรได้รับมัน ฉันควรจะได้รับมันเท่านั้น เขาเลยวิ่งไปด้านขวากัน วิ่งไปด้านขวา วิ่งกันไปเป็นแถวระเบียบ โคตรระเบียบเลยดูสิ มันดูน่าสนใจมากและมันดูสวยงามมาก มีคนแตกแถวนิดหน่อยแต่ก็กลับมาทางเดิมนะฮะ วิ่งกันไปเลยทุกคน นี่แน่ ไป ไปเลย ไปสู่เป้าหมายของเราหลุมนี้ มันคืออะไรล่ะ มันคืออะไรล่ะ นั่นสิ เด็กพวกนี้ก็ต่างสงสัยว่าหลุมนี้มันจะพาเขาไปไหนอีก เพราะในชีวิตจริงเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะพาไปนำไปสู่การเจออะไรบ้าง ประสบการณ์อะไรบ้าง จะดีใจ จะเศร้าใจ จะทุกข์ จะสุขก็ตาม สุดท้ายเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นเหมือนกระดาษเปล่า เหมือนเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่รู้อะไรเลย มีการเติมแต่งต่างๆมากมายจากสีของโลกภายนอก ทำให้เราเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้ อย่างงู้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้วเอาจริงๆนะ ทุกคน เราก็คือกระดาษเปล่า หรือสีขาวนี่แหละ บางทีเราถูกสังคมแปดเปื้อนด้วยสีแบบนี้ว่าสีขาวต้องถูก สีดำมันผิด สีชมพูมันใช่ สีแดงมันไม่ใช่ มันก็ไม่ถูกต้องเสมอไป เราก็ไม่ได้ผิดเสมอไปหรอก แต่เราคิดว่าอย่างนี้นะ สิ่งที่เราทำอ่ะ เราไม่รู้ว่าถูกหรือผิด แต่ลองทำเถอะ สิ่งที่ใช่สำหรับเรามันก็ใช่ ต่อให้รู้สึกว่าเหนื่อยหรือพยายามแค่ไหน รู้สึกอะไรที่มันใช่ก็ใช่ อะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ มันก็จะจากเราไปเองโดยอัตโนมัติ สิ่งของผู้คน เงินทอง สุขภาพ ต่างๆ นานามากมาย ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่กับเราตลอดไป และไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่จีรังตลอดไป เหมือนเด็กกลุ่มนี้ เขาคงไม่อยู่ที่นี่ตลอดเวลาหรอก เขาคงอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆในการโดดหลุมนี้โดยที่ไม่รู้เขาจะไปไหน แล้วก็โดดลงไปกันเหมือนโดนัท โดดลงไป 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 ไปเลย เด็กน้อยอันใสสะอาด ภูเขาซึ่งบริสุทธิ์ไปใช้ชีวิตในแบบที่ท่านต้องการ แม้เงื่อนไขจะไม่ได้ตามที่ต้องการ แต่เชื่อว่าสักวันต้องเป็นวันของพวกแก ฉันเชื่ออย่างนั้น ของเราก็เช่นกัน เรารอวันนั้นอยู่ เราพยายามสุดความสามารถ และนี่คือเกมที่มีชื่อว่า KIDS ลองเล่นกันดูนะครับในสตรีม ราคาไม่แพงนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กับพี่อีริคแมน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ